สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ ก็จะมาชักชวนกันไปเลือกตั้งครั้งใหญ่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเขาก็จะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ นะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับอยากให้พี่น้องประชาชนเดินทางกันไปให้กันครบถ้วนเลยนะครับ นะพลังเงียบพลังไม่เงียบอะไรต่างๆไปเลือกตั้งกันนะครับ เราจะได้เปลี่ยนแปลงประเทศ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วครับ ประเทศต้องการความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น ก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเลือก พรรคที่เราชอบ นะและคนที่ใช่ นะพรรคที่ชอบก็คือพรรคที่ไม่ได้หลอกลวงประชาชน มีอุดมการณ์ยึดคำมั่นสัญญาที่เคยหาเสียงไว้ พรรคไหนที่หาเสียงไว้แล้วทำไม่ได้ หรือทรยศกับประชาชนก็อย่าไปเลือก นะและก็นโยบายที่เพ้อฝันก็อย่าเลือก ลดแลกแจกแถม เอาเงินภาษีมาแจกไม่ต้องใช้หนี้เป็นหนี้กยศก็ไม่ต้องใช้ พรรคการเมืองประเภทนี้ส่วนตัวผมคิดว่าการหาเสียงดังกล่าวเป็นการทำลายเศรษฐกิจ และเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อ นะฮะประเทศเราเนี่ย น่าจะเรียกว่าประเทศยากจนได้เพราะหนี้สินเนี่ยเยอะแยะมากมายตั้งแต่ในช่วงโควิด รัฐบาลจำเป็นต้องกู้เงินมาจำนวนมาก นะเงินที่เหลืออยู่ในคลังก็ประมาณ 200,000 กว่าล้าน นะเพราะฉะนั้นนโยบายลดแลกแจกแถมก็อย่าให้ราคาต้องเลือกพรรคการเมืองที่เน้น นะ ทำยังไงที่จะลดความเหลื่อมล้ำในประเทศ ลดทุนผูกขาด ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเน้นการหาเงินเข้าประเทศเชิญนักท่องเที่ยวเข้าประเทศแก้ปัญหาฝุ่นพิษ นะและค่าครองชีพต้องไม่สูงน้ำมันค่าไฟต้องราคาพอสมควรพืชผลการเกษตรต้องราคาพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันพรุ่งนี้ให้เต็มที่ เลือกพรรคที่มีอุดมการณ์ นะไม่ทรยศกับประชาชนและมีนโยบายที่เป็นไปได้ไม่ใช่กลับกรอกนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ